สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมมีอ่าน้ำมันตัวใหม่มานำเสนอนะครับยี่ห้อนะครับปิโตรนาสนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวอ่าจะมีทีมงานของปิโตรนาสเนี่ยมา present เกี่ยวกับตัว product นะครับผมเดี๋ยวเราฟังได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาไมค์ก่อนไมค์ก่อนอ่าสวัสดีหน่อยนะสวัสดีหน่อยนะ
ขออนุญาตเลยได้ยินไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวแทนจากปิโตรนาสนะครับ น้ำมันปิโตรนาสเนี่ยเป็นจริงๆจะแนะนำก่อนว่าน้ำบริษัทน้ำมันของเราคือบริษัทน้ำมันจากมาเลเซีย แต่ว่าด้วยความที่เป็นมาเลเซียอยากต้องการเป็นน้ำมันระดับโลกเนี่ยเขาใช้วิธีการเนี่ยครับบริษัทปิโตรนาสไปซื้อน้ำมันแห่งชาติของอิตาลีเลยชื่อว่า เอฟ แอล Tirrenia เพราะนั้นพอไปซื้อเสร็จเนี่ยก็จะได้ทั้งเทคโนโลยีได้ทั้งคนได้ทั้งโรงงานมาทั้งหมดเลย ก็เลยได้เทคโนโลยีมาผลิตน้ำมันระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นนะใครเห็นเนี่ยในวงการรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยจะเห็นยี่ห้อเนี่ยอยู่เยอะๆเลยในสนามแข่งนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ผมแนะนำตัวรถยนต์จะเห็นน้ำมันเครื่อง เอ่อเรามีทีมแข่งที่ชื่อว่า Mercedes เอ เอ็ม จี Petronas อ่ะก็โชว์รูปหน่อยโชว์รูป
อ่ารูปนะครับ
โชว์รูปอ่า
Formula One หน่อย
Formula One หน่อยอ่าโอเคคุณคุ้นไหมครับ
อ่านะครับ Formula One นะครับ
คุณคุ้นไหมครับ อันเนี้ยได้แชมป์นักแข่งไอ้ดูนักแข่งหน่อย
นักแข่ง อ่าชื่อ
คนนี้ชื่อว่าลุยส์แฮมิลตัน ได้แชมป์โลก
อ่า
แปด สมัยนะครับ เจ็ด สมัยติดกันนะครับ โดยทีมแข่ง Mercedes เอ เอ็ม จี Petronas เนี่ยทีมผู้ผลิตเนี่ยได้แชมป์โลก แปด สมัยติดกันเลยนะครับ เพราะวันนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องที่ใช้ใน รถยนต์คันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องซินเทียมเหมือนกันนะครับทำให้ได้แชมป์ถึง แปด สมัยเลยนะครับ ส่วนมากลับมาที่มอเตอร์ไซค์ของเรา มอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ เรามีน้ำมันที่ชื่อว่าสปินต้าปิโตรนาสปินต้านะครับ เราถ้าเห็นรายการที่มาแข่งในเมืองไทยเนี่ย MotoGP ถ้าถ้าถ้าเราติดตามกัน
ปีที่แล้วเนาะ อ่า
ถ่ายทอดถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหในรอบสนามเนี่ยมีแบนเนอร์มีป้ายของปิโตรนาสติดไปเต็มหมดเลยนะครับ เราเมื่อ สอง ปีที่แล้วถ้าคุ้นเคยเนี่ยจะมีทีมแข่งของปิโตรนาสชื่อว่าปิโตรนาส เอส อาร์ ที นะครับ มีนักแข่งที่เป็นขวัญใจเลยตอนนั้นสร้างเอ่อเกิดใหม่เลยชื่อฟาบิโอ กาตาโรโลกับฟรังโก โมบิเดลี่นะขอโชว์รูปนิดหนึ่งครับ
แล้วก็ แล้วก็มีล็อกซี่ด้วย
ใช่เดิมเดิมทีมีสองคนนั้น แล้วก็ปัจจุบันก่อนที่ปิโตรนาสจะต้องบอกว่าตอนนี้ออกจาก MotoGP มานะครับ คนสุดท้ายไม่รู้จักไหมฮะ The Doctor ลอสซี่เบอร์ สี่สิบหก ตอนนี้ยังเป็นขวัญใจของชาวโลกอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีทีมแข่งชื่อ วี อาร์ สี่สิบหก ด้วย แต่ปัจจุบันปิโตรนาสนะครับ ก็ยังมีทีมแข่งเหมือนกันนะให้ดูก่อนนะครับ อยู่ในรายการที่ชื่อว่า World Superbike นะครับ World Superbike ต่างกับ MotoGP ตรงไหน World Superbike เนี่ยเป็นเอารถที่เราขับขี่กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย รถขนาด พันซีซีเนี่ยเอามา modify นะครับ แล้วก็มาแข่งกัน เพราะฉะนั้นนั่นรถใน World Superbike เราจะคุ้นเคย ถ้าเป็น Honda ก็ Honda ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ นะครับ Yamaha ตัว อาร์ วัน อย่างเงี้ยนะครับเอามาแข่ง นี่เรามีทีมแข่งเลยเมื่อปีที่แล้วนะเรามีนักแข่งอยู่สองคนนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ไต่ไต่ระดับโลกอยู่เนื่องจากเราเป็นทีมน้องใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าต้องมั่นใจมั่นใจในน้ำมันเครื่องของปิโตรนาสเลยนะครับ ของเราเนี่ยนอกจากเรามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Ultraflex น้ำมันเครื่องทุกกระป๋องของปิโตรนาสยังต่ำนะครับ ใช้ base oil ที่เป็นกรุ๊ปสองอ่ากรุ๊ปสองมันจะมีกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสาม
กรุ๊ปสองนี่ต่างยังไงฮะนิดนึงต่างกับทั่วไปยังไงคือเขาใช้กรุ๊ปหนึ่งหรือเปล่า
อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยี่ห้อทั่วไปจะบอกว่าเป็นแบรนด์ยี่ห้อไทย หรือแบรนด์ยี่ห้อต่างประเทศอะไรเนี่ยใช้กรุ๊ปหนึ่งหมด
ยกตัวอย่างได้นะปตทบางจากใช่ไหม
ใช่
เอเนออส
อีออสบางจากปตทใช้กรุ๊ปหนึ่งหมด
ฮอนด้ายามาฮ่า
แต่นี่กรุ๊ปหนึ่งต่างกับกรุ๊ปสองยังไงส่วนใหญ่เขาจะเป็นเรื่องของดัชนีความหนืด คือมันทนทานความทนทานเอาง่ายๆเลยกันเอาฟังง่ายๆไม่ต้องเขาเทคนิคเยอะก็คือความทนทานของตัวน้ำมันของฟิล์มน้ำมันเนี่ย ของตัวกรุ๊ปสองยิ่งกรุ๊ปสองก็จะดีกว่ากรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสามก็จะดีกรุ๊ปสองปิโตรนาสเนี่ยเราใช้กรุ๊ปสองเป็นอย่างน้อยนะครับบางตัวเราใช้กรุ๊ปสามจะเป็นสังเคราะห์นะครับเทคโนโลยี Ultraflex นี่อันนี้จำไว้นะครับ Ultraflex เนี่ยช่วยให้ฟิล์มมันแข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลาเอ่อเบ็ดเสร็จมาพอมาใช้ปิโตรนาสเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขับขับไปเนี่ยมันยังใช้ได้ยาวนานจังสามร้อยห้าร้อยโลยังบิดแล้วยังเหมือนเดิมเลยอันนี้แหละเป็นเป็นคุณสมบัติของน้ำมันปิโตรนาสนะครับ
คือช่วยยืดระยะการเปลี่ยนถ่าย
ช่วยยืดระยะการเปลี่ยนถ่ายได้
สมมติใช้ทั่วไปอ่ะสมมติว่าสองพันโลแต่เนี่ยอาจจะได้ถึงสองพันสามถึงสองพันห้าร้อยโลประมาณ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ยืดได้สามร้อยห้าร้อยโลเป็นอย่างน้อย
อ่ะ
นะครับ
ข้อดีต่อมาครับ
ข้อดีต่อมานะครับก็ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดนะครับอันนี้เป็นหน้าที่สำคัญเลยเครื่องยนต์สะอาดแล้วก็ข้อดีอันที่สาม
อืม ครับ
ก็คือช่วยยืดอายุการใช้งานนั่นแหละ
ครับ
นะครับ
เครื่องยนต์ใช้งานได้ยาวนานขึ้น
ของเครื่องยนต์ใช้ยาวนานขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วก็อะไรอย่างเรื่องของสมรรถนะรถก็ทำ
ก็ ใช่ครับ
ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้นแน่นอนอันนั้นครับ
โอเคงั้นก็
โอเค
น่าจะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับไงฝากปิโตรนาสไว้ด้วยนะครับ
โอเค โอเคงั้นฝากลูกค้านะครับช่วยสนับสนุนด้วยนะครับราคาตัวนี้ไม่แรงนะครับสูงกว่าปตทกับบางจากเนี่ยน่าจะห้าบาทหกบาทนะเดี๋ยวผมจะทำราคาลงไปทีหนึ่งและอาจจะมีทีมงานของปีโตนานี่เข้าไปเยี่ยมลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ